Z T V.
ช่วงนี้เอจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆจาก Toyota กับงานแสดงนวัตกรรมยานยนต์เพื่อความเป็นกลางทางคาร์บอน ไปแซดกันเลยค่ะ
สี่ บริษัทภาคี Commercial Japan Partnership Technology Corporation หรือ CJPT ประกอบด้วย บริษัท isuzu Motor จำกัด บริษัท Toyota Motor Corporation บริษัท Suzuki Motor Corporation และบริษัท Daihatsu Motor จำกัด ร่วมกับบริษัท Hino Motor จำกัด จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะรถยนต์ภายใต้ความร่วมมือของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทย จำกัด พร้อมแนะนำรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายให้กับผู้ร่วมงานซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐ สื่อมวลชน กลุ่มลูกค้ารายใหญ่ ประเภทองค์กรและบริษัทคู่ค้า Commercial Japan Partnership Technology Corporation ก่อตั้งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งการใช้เทคโนโลยีภายใต้แนวคิด ซี เอ เอส อี อย่างแพร่หลายในวงกว้าง เพื่อมุ่งลดปัญหาที่พบในระบบขนส่ง ตลอดจนบรรลุสังคมที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยหลังจากที่ได้มีการประกาศความร่วมมือกับเครือเจริญโภคภัณฑ์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา CJPT กำหนดเป้าหมายในการมุ่งขยายพันธมิตรภายในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งรวมไปถึงการจัดการด้านพลังงานทางเลือก ด้านการขับเคลื่อน เช่น การจัดสรรยานพาหนะตามเป้าหมายการใช้งานอย่างเหมาะสม และการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบโลจิสติกส์ รวมไปถึงการบริการจัดการด้านข้อมูล โดยผสานจุดแข็งของแต่ละบริษัทเข้าไว้ด้วยกันค่ะ โครงการ CJPT เริ่มปักหมุดก้าวแรกจากประเทศไทย มีแผนจะเร่งเดินหน้าขยายการใช้เทคโนโลยีในการลดคาร์บอน สู่ตลาดในภูมิภาคเอเชีย โดยบูรณาการองค์ความรู้ความร่วมมือกับบรรดาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน เพื่อนำไปสู่การยกระดับชีวิตผู้คนในภูมิภาคเอเชีย